โอเคนะครับผมก็อยู่กับผม Nokia max สี่ห้าหก นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สองนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะไปถล่มบ้านแม่มดกันนะครับ แล้วก็รื้อบ้านมันมาเนาะ โอเค ก็จะคลิปนี้ก็จะเป็นไงก็ไปติดตามชมครับ เริ่มมาเนี่ยก็มืดเลยเนาะ ผมก็ทำการนอนอยู่บนเตียงเลยนะครับผม โอเค โอเคครับ อูสลามเกิดทุกคน สลามเกิดเดี๋ยวผมจะไปจัดการมันนะครับ เก็บต้นไม้ก่อน ผมจะไว้ไปตกแต่งบ้านเนาะ แล้วก็ไว้ปลูกไว้อาจจะไว้ใช้เองด้วย โอเค ผมนั้นเตรียมนมมาเรียบร้อย อ่า เออ มา มา เออ ตาย กลางอากาศ กลางอากาศ เออ โฆษณาเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มยาวแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมทำการฆ่าสลามเสร็จเรียบร้อย ดูในตัวก่อนซิมีอาหารไหม โอเค มีไก่เยอะอยู่ ผมจะจำไว้นะครับ ว่าอยู่ทางนี้นะ บ้านผม ผมว่าเอาของไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะผมว่าจะย้ายเลย โอเค ขุดขุดขุด ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการไปตามหาบ้านแม่มดหลังนั้นกันนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ผมเจอแม่มด ผมก็ไม่กล้าสู้เนาะ แต่ตอนนี้ผมกล้าแล้วนะครับ เพราะว่าผมมี เออ ถังใส่นมเรียบร้อย แล้วผมก็จะรื้อบ้านมันเลย เจอเลย โอเค จะขึ้นอะไรเยอะจังเลย โอเคนะครับ ชูกาเคนก็ขุดมาเรียบร้อย ตรงนั้นก็มี รู้สึกว่าไอ้แม่มดมันน่าจะหายไปแล้ว ส่วนยาที่ทุกคนเห็นน่ะ ไอ้ยาฮิวน่ะ เออ ผม ผมเจอแม่มดเนาะ ไม่ใช่แม่มดในบ้านนี้นะ แบบแม่มดมันเจออยู่ตามธรรมชาติอะ โอ้โห โต๊ะครับ บ้านแม่มดมีแค่นี้เองครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทำการขุดไปเลยเนาะ เออ แต่ผมก็ไม่มีขวดแฮะ เดี๋ยวผมจะทำการไปขุดทรายไปเผาก่อนนะครับ ไหนว่าเตาเผา โอเค วางมาหนึ่งเตานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไปขุดทรายก่อนนะครับ โอเค ขุดให้หมดตรงนี้เลย รู้สึกว่ายาใน หม้อต้มยา ผมขอเดานะครับว่า เออ มันน่าจะเป็น ยาพิษเนาะ เออ ใช่ ยาพิษ ยาพิษ โอเค จากนั้นผมก็จะเอาลง เตาเผาเลยนะครับ เอาถ่านใส่ไปเลยหนึ่งก้อน แกะมองหน้าทำไม โอเคครับ เอ้า กดผิด กดผิด โอเคนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการไปขุด ชูการ์เคนนะครับ มันเป็นของที่มีประโยชน์นะครับ เออ อันนี้ก็ความรู้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ ทุกคนเห็นต้นเห็ดนี้ไหมครับ ในไอ้ต้นเห็ดเนี้ย มันมีแค่ในเวอร์ชัน Bedrock เท่านั้นครับ หรือเวอร์ชัน Minecraft พี อี นะครับ Minecraft Java จะไม่มีต้นเห็ดนี้นะครับ อันนี้ก็ความรู้เนาะ ก็เผื่อใครไม่รู้เนาะ โอ้โห ได้มาสี่ โอเค รู้สึกว่าวันนี้คงน่าจะต้อง นอนอยู่บนบ้านแม่มดแล้ว โอ้ เหล็กๆจัง มันต้องใช้กระจกสามอันนี้ไหม สาม เออ เอา ทำไมคุณตอบไม่ได้อะ ยาหมดฤทธิ์เดี๋ยว ก็ไม่หมดนะ เอาทำไมพื้นที่เต็มอ่ะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม โอ้โห กลับมาแบบเล็กๆหน่อยนะ แต่ก็ถ่ายต่อได้แล้วนะครับ ไม่เต็มแล้ว เมื่อกี้นี้ก็ทำการไปลบคลิปเก่าเรียบร้อยนะครับผม โอเค ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่า ทำไมถึงผมเนี่ยถึงตักยาต่อไม่ได้ ผมอยากรู้มากเลยครับ มันบั๊กยาหมดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมันตักต่อไม่ได้ครับ ขอขุดเลยละกัน โอ้เรียบร้อยครับ ของเต็ม อู้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ วางโต๊ะครับ เราจะมาตั้งถิ่นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค น้ำตาล จะทำกล่องเก็บของ กล่องเก็บของ เออ เอา โอ้โห วางไม่แม่นเลยนะเราเนี่ย ขุดแล้วก็วางนี่ วางใหม่เรียบร้อย นี่นะครับ โอเค เก็บของเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอตัดละกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ รื้อบ้านหลังนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตัดให้มันเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขุด ไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เดินเก็บไม้ก่อนนะครับ โอ้ กี่นาทีแล้ว สิบสองกว่านาทีแล้ว ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะเออขุดอันนั้นเสร็จเนาะ เล่นไปตั้งนานเนี่ย โอเคครับผม โอเคนะครับ อุ้ยกิลตัน อ่า เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือให้ดู โอ้ เรียบร้อยครับ โจมตีไม่ทันเลยอ่ะ ตายก่อนแล้วนะครับผม โอเคครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับผม ถ้าผมได้โทรศัพท์ใหม่เนี่ย ผมจะเก็บตังค์ซื้อ Minecraft เลยนะครับผม ใช่แล้ว ส่วนทำไมผมถึงไม่ซื้อในโทรศัพท์นี้นะเหรอ โทรศัพท์นี้มัน มันไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าเกิดซื้อมาเดี๋ยวมันจะแหลกๆนะ ซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเนาะ เอาหมดแล้วเหรอ โอเคนะครับ สำหรับ part หน้าผมจะทำอะไรต่อก็อย่าลืมติดตามดูด้วยนะครับ part นี้หมดไปกับการเออ ว่าไง ขุดบ้านต้นไม้อ่ะ <laughs> เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปก่อนแป๊บหนึ่ง